สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนาจ้าแนวทางของวันจันทร์ วันที่สามสิบจะเดือนหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้า สำหรับผล หวยลาวพัฒนาของวันที่ วันที่ยี่สิบเจ็ดจ้าวันศุกร์ที่ผ่านมามาเบิ่งผลย้อนหลังกันก่อนเนาะสำหรับแนวทางของเฮาให้ตัวใดไปแน่ก็เพื่อสิได้ เข้าใจเนาะต้องสรุปผลกันย้อนหลังเนาะจ้ะ สำหรับเลขเด่นจะสูตรเดิมสูตรลักของเฮาเลขเด่นให้เด่นวิ่งรูดสองตัวเด่นสี่กับห้ากันเด่นเจ็ดจ้ะสี่กับห้านี่สี่นี่คือตัวเดิมเลยเนาะตัวเดิมของที่ยี่สิบห้าเนาะ วันที่ยี่สิบห้าแอดจอยได้เด่นสี่กับสองอ่ามื้อนี้ได้สี่กับห้าวันที่ยี่สิบเจ็ด สูตรกันเด่นเจ็ดอันนี้กันวันที่ยี่สิบห้าก็เด่นเจ็ด เอาสำหรับผลจ้าวันที่ยี่สิบเจ็ดลาวพัฒนาหกตัวเข้ามาหกสี่สี่เจ็ด แปดเจ็ด สำหรับลาวพัฒนาของเราอย่างที่เคยบอกไปเนาะเลขล่างขอสรุปให้สองแบบราคาเนาะจ้านี่บ่ว่ากันเนาะพี่น้อง เอฟ ซี แต่ละพื้นที่อาจสิแตกต่างกันไปเนาะจ้า บ่ว่ากันเนาะสำหรับล่างหกตัว คือหกสี่สำหรับหกสี่เข่าสี่หกจ้าสำหรับหกสี่สี่หกล่างชุดหกตัวนี่มาเน้นๆเลย อือหือปัง อันนี้คือหลังหกตัวเด้อจ้าเด้อเด่นสี่มนุษย์สี่ของเฮามาจ้า สำหรับสองตัวหลังสุดสี่ตัวของเฮาจ้าคือสี่เจ็ดอ่าสำหรับสี่เจ็ดปังจ้าสำหรับลาวพัฒนาของเฮา สี่นี่มาแบบทั้งหลังหกตัวมาทั้งหลังสุดสี่ตัวเลยเนาะมาคู่เด่นเต็มๆเลยเนาะคู่เด่นนี่ประกบคู่กันมาเลยเนาะจ้าสำหรับ สี่เจ็ดเนาะชุดเด่นเด่นสี่ ชุดกันเด่นเจ็ดนะ มาประกบคู่กันเลยเจ็ดสี่สี่เจ็ดจะจับคู่เข่าตรงๆเด้อจ้าสี่เจ็ดจ้าสำหรับหลังชุดสี่ตัวของเฮาจะเด่นสี่ไม่รู้สี่ของเฮามาเด้งเด้งจ้าเออเฮ้อ ปังสี่หกสี่เจ็ดเรียงมาเลย สำหรับสามตัวบนจะเจ็ดแปดเจ็ดสำหรับแปดเจ็ดเข่าเจ็ดแปดเด่นชุดกันจะมาเต็มๆเลยสำหรับ โอลาวพัฒนาวันที่ยี่สิบเจ็ด เจ็ดบนเจ็ดล่างกันเลยทีเดียวเนาะสำหรับสี่นี่ก็มาทั้งหลังหกตัวหลังสุดสี่ตัวโอ้โหมาได้แบบถูกอนูกันเลยทีเดียวอ่ะสำหรับแปดเจ็ดบนมาเจ็ดแปดจะโตกับเน้นๆเลยเด้อจ้า อือหือปังสำหรับสูตรสามตัวบนของเฮาจะสามตัวบนของเฮามาเนาะแต่ว่าผิดตำแหน่งเนาะจ้า อ่าสำหรับสูตรนี้เนาะแอดจอยให้แปดสี่เจ็ด ดูเบิ่งค่ะแปดสี่เจ็ดคือเขามาแบบอือหือมาผิดตำแหน่งเนาะสี่เจ็ดแปดจ้ะสิมาให้หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยกับบ่มาเนาะมาผิดตำแหน่งไปนิดหนึ่งเนาะ สี่สี่เจ็ดแปดเนาะจ้ะพวกเรามีแปดสี่เจ็ดสำหรับสุดสามตัวบนหาสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาที่ผ่านมาจากวันศุกร์ที่ผ่านมายินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ตามละกันเนาะฝังจะมาในแบบถูกอนุลูคุ้มค้นกันเลยทีเดียวเนาะเต็มเต็ม ครบถูกประตูเลยจะหกตัวเต็มเต็มเลยอ่าสำหรับ มื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจ้าข่าวตัวใดแบบใดสามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยได้เนาะบอกเราสู่กันฟังได้เนาะจ้า สำหรับมื้อนี้ฝากตามต่อละกันเนาะเอาก่อนสิไปรับชมแนวทางมื้อนี้ก่อนอื่นเลยขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่ โอนค่ะสมุดค่ะปากกามาให้เนาะสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาของ ของเฮาวันศุกร์วันที่ยี่สิบเจ็ดที่ผ่านมาเนาะมีพี่น้อง เอฟ ซี นำไปเป็นแนวทางการมีโชคเนาะจ้ะโอ้ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกการสนับสนุนเนาะจ้ะขอบคุณค่าน้ำชาน้ำกาแฟขอบคุณหลายๆเนาะขอให้เฮงๆปังๆรวยๆจ้ะอย่าเจ็บอย่าจนเนาะจ้ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้า สำหรับมื้อนี้ฝากตามต่อละกันจ้ะแนวทางสีมาให้ตามสูตรหรือบ่รอลุ้นจ้ะสำหรับมื้อนี้ให้เด่น เลขเด่นให้เด่น หนึ่งกับเจ็ดโอ้ หนึ่งกับเจ็ด นั่นหนึ่งกับเจ็ดมาเขียนหนึ่งกับแปดหนึ่งกับเจ็ดวิ่งรูดจะใส่วิ่งใส่รูดของเฮาถ้ามักถ้าชอบนำไปวิ่งไปรูดได้เนาะ มักตัวใดชอบตัวใดนำไปวิ่งไปรูดได้จ้า สำหรับลาวพัฒนาลงใหายสองสูตรจ้าสูตรเดิมสูตรหลักก็คือสูตรนี้เลยแล้วก็สูตรเม็ดเดียวเม็ดเดียวเด่นวิ่งรูดตัวเดียวฟันตัวเดียวเนาะสำหรับสูตรเม็ดเดียวกับปังอยู่เด้อจ้า โอ้สำหรับเจ็ดงวดก่อนนี่ เจ็ดมาบนมาหลังเลยตัวนี้เนาะ เมื่อนี่ยังมีเจ็ดอยู่ เจ็ดสียังอยู่หรือบ่อันนี้ก็พิจารณาเบิ่งเด้อจ้า แต่ให้เด่นวิ่งรูดสองตัวสำหรับสูตรเดิมสูตรหลักของเฮาจ้าหนึ่งกับเจ็ดสำหรับเด่นหนึ่งจับคู่หนึ่งสองหนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหกสำหรับเด่นเจ็ดจับคู่ เจ็ด เก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ด สาม เจ็ดหนึ่งจ้ะ กันจ้า กันสอง สี่สองห้า สอง หกสามตัวบนหนึ่งสองเจ็ด ศูนย์เจ็ดห้า ห้าหนึ่งศูนย์ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง สำหรับ งวดที่แล้วสามตัวบนนี่เข้ามาเลขหามเนาะไอ้จอยก็ลืมบอกไปเนาะจ้ะเลขเข้ามาสามตัวบนมาเลขหามเจ็ดแปดเจ็ดสำหรับเลขหามไอ้จอยจับให้สี่เจ็ดสี่ หาเข้ามาเจ็ดแปดเจ็ดเนาะ สำหรับคู่นี่ก็คือสลับตำแหน่งมันจะผิดตำแหน่งโอ้โห สำหรับตัวเน้นจ้า สามตัวบนเน้นศูนย์เจ็ดห้า กับ หนึ่งสองเจ็ด สองหก สองสี่สำหรับเด่นชุดกัน เจ็ดเก้า เจ็ดหนึ่งมุมสุดท้ายสำหรับเด่นหนึ่งเน้นหนึ่งสี่กับหนึ่งหก โอเคเรียบร้อยจ้ะนี่คือแนวทางหวยลาวพัฒนาของเฮาวันที่สามสิบวันจันทร์แนวทางตามนี่เลยจ้ะคอยมาปังๆคอยมาเด้งๆละค่ะเนาะขอบคุณถูกการรับชมขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้ะสำหรับมื้อนี้มีแนวทางรัฐบาลไทยให้ด้วยจ้ะรัฐบาลไทยไอ้จอยก็ลงให้สองศูนย์วันที่สามสิบเจอกันสูตรแรกจ้ะสำหรับแนวทางของเฮาเนาะสนใจแนวทางใดสามารถรับชมย้อนหลังได้เลยจ้ะแต่ละแนวทางมีวันที่บ่งบอกเรียบร้อยจ้ะแต่ก็อย่าลืม เบิ่งวันเบิ่งเดือนเบิ่งปีด้วยเนาะเพราะว่ามีพี่น้อง เอฟ ซี หลายคนหลายท่านกลับไปเบิ่งของเดือนที่แล้วก็มีเนาะจ้ะ เบิ่งวันที่กันให้เรียบร้อยเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า